ไปครับ กระดานนี้เราเป็นฝ่ายเดินหลังนะครับผม เดี๋ยวผมจะเดินเป็นอีปุ้มหลังเนาะ ไปครับ โอ้ ฝั่งนั้นก็เป็นอีปุ้มเหมือนกันเนาะ เหมือนจะ ใจตรงกันนะครับผม ไป เดี๋ยวตั้งทรงก่อนนะครับผม เขาน่าจะต่อนะครับผม 19 นะ จริงๆด้วยครับ แล้วส่วนใหญ่เขาจะต่ออย่างนี้แทบทุกคนนะครับผม ไปครับ 10 15 ไหม ก็ ต่อครับผม ผมมีแผนนะครับนี่ เบี้ยตา 14 อาจจะเป็นเหยื่อล่อก็ได้นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าเขาจะ เดินเหมือนที่ผมคิดไว้ไหม ไปครับ ก็ เบี้ยตา 16 นี้ก็คือ หน่วยพีชีพนะครับผม นั่น เข้ามาจริงๆด้วยครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ ก็ถ้าไม่มีการเสียสละ ชัยชนะก็คงไม่เกิดขึ้นนะครับผม กินตัวไหนคำตอบก็ออกมาเหมือนกันนะครับผม ก็คือฝั่งคว่ำแพ้ ก็ 2 ไป 7 เนาะ กินกลับไปกลับมาแต่เราได้เปรียบอยู่ตัวหนึ่ง ก็น่าจะชนะพอดีนะครับผม ถ้าฝั่งนั้นสู้ต่อก็น่าจะเหนื่อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม